สวัสดีค่ะทุกท่านมื้อนี้ยายสมัยสิพามาเก็บฝรั่งเด้อค่ะ เหลือจากใต้แดดแน่อยู่ดอกค่ะสองสามหน่วยค่ะ มาค่ะ ไปเบิ่งน้ำกันค่ะ ไปเบิ่งน้ำกันนะคะ อันนี้เป็นศาลาหน่อยค่ะศาลาหน่อยได้นั่ง พาเขาป่าหาบักซีดาค่ะ เมื่อคืนฝนตกแห้งค่ะ ได้อึ้งหลายอยู่จ้ะ บัดนี้สิพามาเบิ่งบักซีดาเด้อค่ะ หันมุมกล้องก่อน บักซีดาหน่วยนี้ หน่วยเขางามค่ะ คิดว่าน่าจะกินได้เดี๋ยวลองแกะมึงก่อนจ้ะ โอ้พี่น้องนี่ค่ะงามๆเด้อนี่ หน่วยนี้ปลูกมาด้นละค่ะ รู้สึกติดด้นละแต่ว่าได้เข้ามาค่ะ เดี๋ยวนะคะ ให้เบิ่งฝรั่ง หน่วยงามๆอีกหน่วยหนึ่งค่ะ หลังจากห่อไว้ แกะมึงก่อนค่ะ เป็นตาได้กินบ่ แต่ถ้าห่อไว้จังสีเขาสิผิวสีสวยพี่น้อง ห่วยผิวงามอยู่ตัวค่ะ นี่ สวยแห้งค่ะนี่อองตองเลย ซ้ำสาวหน่อยขึ้นไหม <laughs> เดี๋ยวเด้อค่ะ ต้นนี้เขาแรงวังวังหนึ่งนี่ใบเขาเสียหมดค่ะ พี่น้องนี่ค่ะ ใบเขาแห้งเลยค่ะ ก็สิได้กินละละหน่วยนี่ค่ะ โอ้พี่น้องนี่ค่ะ งามแห้งงามแห้งจ้ะ เบิ่งหน่วยติดกันก่อนค่ะ พี่น้องนี่ค่ะ ต้นนี้ลูกเขาสิติดกัน แกะเบิ่งก่อนนะคะ อีกต้นอีกหน่วยหนึ่งก่อนจ้ะ อยู่ไกลๆกันซะละ ดิใบออกก่อนจ้ะ หน้าแล้งวังหนึ่งเนี่ยฝนบตกใส่เขาใต้มดใบเขาค่ะ เบิ่งหน่วยนี่ก่อนค่ะ งามบ่นี่ โอ้ลูกนี่เพิ่นสีเสียแล้วค่ะนี่เสียค่ะ พี่น้องแตกต่างกันแฮงบ่ได้ลงมาเบิ่ง ค่ะ ลูกนี่เสียค่ะ เน่าจ้ะ ผิวข้างนี้งามอยู่ค่ะบ่ได้มาเบิ่งค่ะ เสียไปเลย ก็สิได้หน่วยเดียวนี่แหละค่ะพี่น้องได้หน่วย ตัวนี้ก็ หน่วยนี้ก็คือสีเสียแหละค่ะ แกะเบิ่งก่อนค่ะ โอ้ยเนาะ แกะหยาบแต่ละ มัดแน่นค่ะพี่น้องเพิ่นมัดไว้แน่นแฟนมัดไว้แน่นโพดค่ะ แกะเบิ่งก่อนนะคะว่าต้นนี้เป็นจังไดโอ้เสียหมดค่ะ เน่าหมดเลยค่ะโซนแดดโซนแดดห่อนๆบางนึงนี่แหละค่ะ โซนแดดหมดเลยพี่น้องเอ้ย ค่ะ เขาเจ้าโซนแดด โซนแดดหมดเสียค่ะ เสียไปสองลูกจ้า เสียหมดเลยค่ะ ก็สิได้กินหน่วยเดียวนั่นล่ะนี่ค่ะได้กินหน่วยนี้หน่วยเดียวค่ะ สี่หาหน่วยเสียหมดละค่ะต้นนี้ นี่ไปแล้วนี่โอ้เดี๋ยวเบิ่ง เบิ่งแต่ละหน่วยของเพิ่นก่อนนะคะ อืม โอ้ยไม่ได้กินเลยนี่ สนแดดเสียหมดค่ะพี่น้อง พระเจ้า เสียหมดเลยค่ะ จังสีว่า แดดห่อนแห้งเนาะค่ะแดดห่อนแห้งแล้วก็ฝน แดดห่อนแห้งเห็ดให้เสียหมด เบิ่งพุ่มเบิ่งกลุ่มนี่ก่อนค่ะต้นเดียวกันนี่ละนี่ ควันลน เสียหมดกันเน่า บ่ได้ย่างมาทางนี้ มัวแต่ไปเห็ดอยู่สวนทางพุ่นจ้ะ นี่ก็เสียค่ะ เน่าเน่า เสียหมด โสนแดดโสนแดดแล้วก็เน่าเสียจ้ะ บ่คือเลย เน่าเสียหมดค่ะ ค่ะ ปลูกใส่เข่งค่ะแต่ก็ได้กินอยู่บ่แม่นบ่ได้กินเนาะค่ะ นี่ค่ะ ได้กินหน่วยหนึ่งค่ะ ผิวสีใสอยู่จ้ะ ผิวงาม อืมพี่น้อง ได้ลูกหนึ่งค่ะพี่น้องนี่ค่ะ จากต้นที่เพิ่นดกดก บ่ได้กินได้กินอยู่หน่วยเดียวจ้า ตัวนี้เขาเจ้าก็เป็น โซนแดดค่ะนี่ก็โซนแดด ก็สิได้กินอยู่หน่วยนี้หน่วยเดียว เดี๋ยวสิไปเบิ่งต้นทางนั้นก่อนค่ะ แต่ต้นนี้ใต้ค่ะ เลยเอาสะเดาเอาสะเดาลงค่ะ ผักเพิ่นก็กำลังแตะ เกี่ยวขึ้นมาอีกเครือใหม่ นี่กับพริกงามๆค่ะ พริกต้นงามๆ กำลังออกดอกมาพริก ต้นนี้ก็สวนแดดใต้ค่ะพี่น้อง ไก่ใต้แล้วล่ะค่ะ ต้นนี้เพิ่นก็ออกดอกงามๆค่ะ สามต้นค่ะ มาเบิ่งฝรั่งทางนี้ก่อนค่ะ ฝนตกเมื่อคืนตกแห้งค่ะพี่น้อง ฝนตกแห้งอยู่ในกระถางความมืดค่ะ บางคืนเนี่ยก็อึงออกเต็มทางค่ะอึงอึงย่างแต่ว่า เสียงฝ่าก็เลยบ่ลงมาค่ะ เบิ่งทางนี้ค่ะทางนี้ก็เน่าเสียคือกันล่ะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เพราะว่าเจอแดดเจอฝนโอ้ยเกลือก็หลาย ตัวนี้ไข่ค่ะ ตัวนี้เสียค่ะเสียแล้วล่ะค่ะนี่ เน่าละค่ะ หน่วยนี้ยังงามอยู่ค่ะว่าเป็นหยัง เป็นกันจากนี้ ค่ะ โอ้ยน้ำเขามัน นี่ค่ะพี่น้องตัวนี้เสียละ เน่าค่ะ หน่วยนี้บ่ทันเน่า หน่วยนี้ก็คือสีโสนแดดอยู่จ้ะพี่น้องนี่ค่ะ เหลืองๆนี่โสนแดดแต่ละนี่ แกะออกก่อนค่ะนี่ขาคือเก่า ค่ะ โสนแดดละ แกะเบิ่งก่อนค่ะ ถือกล่องมือหนึ่งแกะมือหนึ่งอ่ะ ค่ะนี่ค่ะ อืมหน่วยหน่วยนี้ได้กินอยู่ค่ะพี่น้อง กำลังแสบคือกัน อืม เสียหายหลายค่ะ อุ้ย เดี๋ยวค่ะพี่น้อง เบิ่งก่อนว่าเป็นจังไดนี่ทางใต้ ที่กล้องอยู่น้ำดินนะคะพี่น้องเบิ่งหน่วยนี่ก่อนเด้อค่ะ นี่ค่ะหน่วยนี่ โอ้ได้กินแล้วล่ะค่ะ แกะเบิ่งก่อนค่ะพี่น้อง อืมกินได้อยู่ค่ะดีกว่าสิปล่อยให้เสียเนาะค่ะ ก็เสียไปกินนั่นล่ะ ตัวนี้เน่า ตัวนี้เน่า จ้ะ ก็เน่าค่ะเสียพี่น้องเอ้ยเน่าเสียหมด มันต้นนี้ก่อนเป็นจังไดนี่ หน่วยสวยอยู่ตัวนั้น ต้นนี้เหลือกินได้ค่ะ อืม เบิ่งเบิ่งหน่วยนี่ค่ะเบิ่งหน่วยนี้กัน ต้องแน่ง ต้องแน่งต้องแน่ง สวนแดดว่านอนเนี่ยก็สวนแดดเสียกัน กับสวนจ้ะ เออไหนค่ะ พี่น้องเอ้ย มาแกะเบิ่งก่อนค่ะเพิ่นเป็นจังไดน้อนี่เนาะ แต่เน่าๆเท่านั้น แต่ก็กินได้อยู่ได้ล่ะค่ะซ้ำนี้ที่กลัวสิปล่อยให้เสียเนาะค่ะ นี่หน่วยงามอยู่ค่ะ ลูกสวยมากเลย จ้ะ โอ้ย นี่หน่วยหนึ่งค่ะ ก็สิได้เก็บหมดเลยล่ะค่ะนี่ อืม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  โอ้ยลูกนี้ยังเหลือได้อยู่ ตายหลายตายหลาย ออกสมัยนี้มันไม่ได้อยู่ค่ะ ได้แต่ถุง พี่น้องเอ้ยเสียหลายค่ะ นี่ก็เน่าหมดค่ะใต้แดดหมดพี่น้องเอ้ย ใต้แดดหมดเลย อืมเบิ่งค่ะ ลูกเป็นลูกติดใต้แดดหมดเลยค่ะ ตายเฉยเลย ตายหลายตายหลาย นี่ก็ตายแดด โอ้ บ่ได้กินดอกพี่น้องใต้แดดมืดค่ะ เสียประมาณ สิบกว่าหน่วยจ้ะ ได้อยู่ประมาณ <laughs> นี่ค่ะได้เท่านี้แหละมันค่ะ ได้ประมาณนี้ จ้ะ หลังจากได้ฝรั่งมานะคะ หน่วยงามๆค่ะ หน่วยนี้ก็เป็นตาแสบค่ะ พี่น้อง นี่ค่ะที่ได้จ้ะ สิลองเชาะเบิ่งค่ะว่าสิเน่าพอ เพราะว่าบ่แน่ใจแต่กระลูกงามอยู่ได้ค่ะ เชาะน้ำกัน หงปอสือใส่แดงจ้ะ ล้างมาแล้วล่ะค่ะ หลังจากล้างเรียบร้อยเด้อค่ะ ปาดขวัญ หลังจากล้างเรียบร้อยค่ะ ใส่แดงมิตรแสบค่ะพี่น้องนี่ค่ะ น้อยๆแต่ก็เนื้อแน่นค่ะเนื้อแน่นแน่น เบิ่งหน่วยนี้ด้วยกัน นี่ค่ะพี่น้อง ใส่สวยค่ะ หงเปาซื้อใส่แดงงามๆจ้าพี่น้องนี่ค่ะ หงเปาซื้อใส่แดงค่ะเป็นตาแซ่บตาแซ่บพี่น้องนี่ค่ะ